Good morning สวัสดีค่ะทุกคนนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะ ใครที่เป็น วี ไอ พี อ่าใครที่รู้ตัวว่าเป็น วี ไอ พี นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่รู้เรื่องกราฟไปพร้อมๆกับโค้ชนั่นเองนะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น วี ไอ พี นะคะ ป่านนี้ก็คงจะได้ buy ไปแล้วนะ กราฟลงมารับตั้งลึกแน่เนาะ กราฟลงมารับตั้งห้าสิบสองห้าสิบสามนะคะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปเนาะอืม ดีดกลับขึ้นไปสองพันแปดร้อยเท่าไหร่คะเจ็ดสิบหกโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมว เนาะเออนะคะ ก็สำหรับโค้ชนะคะ ถ้าเกิดว่ากราฟนะคะ ดีดขึ้นไปแล้วยืนเหนือ อืม ยืนเหนือราคา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง แน่นอนเป้าหมายนะคะ เป้าหมายไปถึงนู่นเลยนะคะ ราคาแรก สองพันแปดร้อยเก้าสิบสาม สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยเจ็ด อ่า ยังไม่จบนะคะ มันยังไปได้อีกไกลค่ะ เนาะนู่นอะไปได้อีก โอ้โห ไกลโขสโมสรจริงๆนะคะ ก็ สามพันมีเนาะสามพันมีตามที่คาดการไว้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะโค้ช follow buy นะ follow buy จนกว่าเขาจะจบโครงสร้าง เออ แต่ทีเนี้ยเขายังไม่จบโครงสร้างไง แต่ก็อาจจะย่อมารับบ้างอะไรบ้างนะคะ ก็ถ้าใครไม่รู้เรื่องกราฟก็ป่านนี้เล่น sell ไปแล้วติด sell ตั้งแต่ห้าสิบแล้ว เออ ใช่ไหมแต่โค้ชถึงบอกว่าโค้ชไม่เล่น sell หรอกนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่ากราฟยังไม่จบขาขึ้น อืม เอาไว้ให้เขางานเลี้ยงเลิกลาก่อนเนาะ หรือถ้าเขาอยากจะงานเลี้ยงเลิกลานะคะ เขาจะต้องเบรกลงมาแบบนี้ อืม ต้องเบรกลงมาแบบนี้นะปีอย่าง retest ขึ้นไปไม่ผ่านหรอกนะคะ ไม่ผ่านราคาสองพันแปดร้อยหกสิบสี่หกสิบห้าเนี่ยก็คือตึงสุดแล้ว สูงสุดแล้วนะคะ เขาไม่ผ่านแบบเนี้ย แล้วเขาจะลงมา take ที่เก่าตรงนี้ อ่า take ที่เก่าตรงนี้ก็คือสองพันแปดร้อยสามสิบแต่ณโครงสร้างตอนนี้นะคะ มีแนวโน้มว่าจะยืนเนาะยืนคำว่ายืนตัวก็คือเบรกข้างบนอ่าเบรกข้างบนยืนตัวนะคะ ยืนตัวแถวแถวสองพันเจ็ดแปดร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบสองอะไรเงี้ยขึ้นไปนะคะ ก็เป้าหมายก็คือ high เก่านะ high เก่ายังไม่พอนะคะเอ่ออะสัปสัปดาห์ที่แล้วที่โค้ชบอกว่ากราฟจะไปถึงแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสี่กราฟถึงเห็นไหมกราฟก็ถึงจริงจังเห็นปะถึงนี่ไงถึงแล้วนะคะ แต่รอบนี้นะคะ ถึงแล้วรอบนี้นางก็ดีดกลับลงมา มันผ่านไม่ได้ เพราะอะไรคะ เจอขานี้ตบเข้าไปให้ เตียงลงมา โอเค อันนี้ก็ลงมาทำราคาใหม่ ถึงแม้ว่าเขาจะตบลงมา แต่ก็ไม่สามารถที่จะทำ new low ได้ ใช่ไหมเพราะ low เก่าอยู่ตรงนี้ทำ new low ไม่ได้ก็ขึ้นไปใหม่นั่นเองค่ะ ทีนี้เขาขึ้นไปเนี่ย เขาจะขึ้นไปถึงไหน มันก็ต้องมีเหตุผลของโครงสร้างการเดินทางใช่ไหมคะ บางคนบอกว่า เฮ้ย โค้ชอะไรของโค้ชนักหนาเนี่ย buy zone buy zone เต็มไปหมดเลย ก็ตอนแรกนะคะที่กราฟขึ้นมาค่ะนะคะ กราฟทำ flag ขึ้นมาเนาะ เสร็จปุ๊บ มาถึงตรงนี้สิ่งที่โค้ชมองเห็นก็คือเป็น expanding กับ move wave นะคะ move wave ก็อะไรคะหนึ่งสองนะคะสามสี่ห้าได้ wave ห้าละ ขึ้นไปหกอ่า อันนี้อันนี้คือ move wave เนาะส่วน expanding ล่ะ expanding เนี่ย ตอนเนี้ยนะ เท่าที่มองก็คือแบบ ตรงนี้มีโอกาสเป็นได้ทั้ง C และตรงนี้ก็มีโอกาสเป็นได้ทั้ง C นะถ้าคือถ้าคือกราฟไปเลยไม่กลับมา ตรงนี้เป็นได้แค่ E นะคะอ่ะเรื่อง expanding เรามาเล่ารายละเอียดกัน แต่ตอนเนี้ยสิ่งที่เห็นสิ่งที่เห็นแล้วเป็นไปได้ก็คือ ตัว move wave ค่ะนะคะ move wave ก็จะไปนู่นเลยนะเก้าร้อยเก้าร้อยเจ็ดอะไรเงี้ยค่ะ หมายเลขหกหมายเลขหกอ่าหมายเลขหกกำลังจะเข้าวินนะคะ กำลังจะได้เป็นนางงามตอนนี้อ่าประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยเจ็ดเก้าร้อยอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆกราฟก็จะขึ้นไปถึงเก้าร้อยสามสิบอะไรไปนู่นแหละนะคะสามพันมีเนาะถ้ากราฟเบรกข้างบนเนาะโอเคนะนะคะอ่าโค้ช follow buy นะคะโค้ช follow buy นะคะ ก็จะ buy ตรงไหนได้ ก็จะ buy now เนี่ยค่ะ buy ตรงนี้เลยหรือว่ารอ รอให้ลงมาสักประมาณเจ็ดสิบอะไรเงี้ยก็ buy อย่างนี้ขึ้นไปนะคะ ถ้าถ้ากราฟเบรกหรือรอที่มันเบรกไปแล้วอะเบรกเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ไปแล้ว ดีดกลับมาก็เปิด buy ไป อันนี้ก็คือสามารถเก็บได้เหมือนกันนะคะ ก็วันนี้ก็วิเคราะห์ประมาณเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่ารอให้กราฟเฉลยก่อนนะคะ ว่ากราฟอยากไปไหนนะคะ ถ้ามันเป็นไปตามที่โค้ชคิดก็คือขึ้นข้างบนไปถึงเก้าร้อยเจ็ดเก้าร้อยแปดเก้าร้อยเก้าไปไปนู่นเนี่ยนะคะ ก็ไปถึงนู่นเลยนะ ก็คืนนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคนอ่าเทรดพร้อมโค้ชวิเคราะห์พร้อมกันนะคะหนึ่งทุ่มตรงเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้จ้ะนะคะ สวัสดีค่ะ เก็บกำไรกันได้เยอะๆนะคะ